สวัสดีครับ ผมนายพชร ประสิทธิพิธา iStudent รุ่นที่ 18 ครับ ผมฝึกงานที่บริษัทบางกอกเว็บโซลูชั่นจำกัดในตำแหน่งกราฟิกดีไซน์ครับ โดยหัวข้อโปรเจกต์ที่ทำนั้น คือการจัดหาข้อมูลสารสนเทศและวิเคราะห์ลูกค้าจำลอง Persona ของบริษัทบางกอกเว็บโซลูชั่นครับ ซึ่งเป็นการนำเอาข้อมูลลูกค้าที่เคยร่วมงานกับทางบริษัท มาวิเคราะห์และแยกหมวดหมู่ในรูปแบบของ Persona เพื่อนำไปเสนอเวลามีบริษัทติดต่อและสนใจจะร่วมงานครับผม ในช่วงเวลา 5 เดือนของการฝึกงานนั้น ผมมีความรู้สึกว่าพี่ๆนั้นมีความเป็นกันเอง สบายๆ และคอยช่วยเหลือผมอยู่เสมอครับ โดยงานประจำที่ได้รับก็คือการทำออกแบบอินโฟกราฟิกหรือคอนเทนต์แบนเนอร์และออกไปจัดงานอื่นๆครับผม ปัญหาที่พบเจอในการทำงานนั้นก็คือ ผมมีความรู้ในการออกแบบที่ค่อนข้างน้อยทำให้การทำงานในช่วงแรกนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ ต้องคอยให้พี่ๆมาสอนแล้วก็ตรวจสอบให้เรื่อยๆครับ แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เวลากับมันก็จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองจนทำงานได้ในตามที่คาดหวังไว้ครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ